ว่าเจ้าคือผู้ใดจังไหนคือเด็กมาอยู่กับแพรวพราวแสงทอง
ทำไมต้องทำตัวเลียนแบบเมลี่ด้วย
อืม
ทำไมต้องทำแบบนั้นแบบนี้ให้ให้มันเหมือนเมลี่ด้วย ทำไมต้องทำให้คล้าย กลัวเขาไม่รับหรอนะคะ
คอนเซปต์สวยมักนกตลกมักแดก
<laughs> ค่ะ
แฟนเพิ่นหน้าตาดีแห้งจังใดเนี่ยเอาจังใดจักปีแล้วก็คนนี้
เรื่อง พอมาอยู่นี่ก็คือพลิกจากจากหลังมือเป็นหน้ามือก็คือแสงสว่างมันเกิดขึ้น
อุ้ยขนลุกแท้เลยอ่ะ
เขาให้ฉายา
อืม
ในวงคือสามีของทุกคนเฮ็ดให้เบิดสุคนว่าผู้ใดสิเป็นไข้เป็นหนาว
เหรอ อืม
เป็นอันนี้เล่ากับสิเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาสุขูสุคนยังสิไหมคะ
โดยนิสัยเราเป็นแบบนั้นบ่
เป็นค่ะอยู่บ้านก็เป็น
อ่ะแล้วเราอายุหน่อยก็เธอว่าพี่เดเด
แมนค่ะ อายุน้อยกว่าห้าปี
อายุห่างกันจักปี
บ่แม่นว่ามาแทนที่แต่ว่าเด็กๆเขามาคือทำหน้าที่แทนมากกว่า
โอ้ยดีนะประโยคนี้เนาะ
แม่นค่ะ
อยู่กับแพรวพราวแสงทองอุ้ยมีตั้งแต่ดราม่าเฮาในสมาฐานะของสมาชิกวง
ค่ะ
มันจังได้ดีกับประเด็นนี่
คิดจั่งใดแม่นบ่ค่ะ
อืม คือบ่ไปอยู่หมองอื่นหมองนี่ไม่มีตั้งแต่ดราม่าสู
อ่า อ่า
กูละเมื่อยนะมังสินะก็จะบ่อืม
อยู่นำกันตั้งแต่เฮ็ดงานค่าแรงวันละสามร้อยนำกัน
หรอ
แม่นค่ะ อยู่นำกัน สู้มานำกัน คอย support คอยให้ทิปให้มาลัยแบบจั่งซี้หนูบ่บ่เคยเห็นว่าไม่เคยมีเกิดมาในชีวิตยังไม่ได้มี
อืม อืม
เพิ่งมามีที่นี่ เดเด้เว้าตรงๆนะ
เอาบอกเลย
เดเด้มีเงินมาอยู่แพรวพราวแสงทอง มีเงินเติมน้ำมันมา
พี่น้องครับผมท็อปไลน์ทีวีวันนี้นะฮะขออนุญาตเปิดอกเปิดใจกับเพื่อนแน่ เพราะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ก่อนหน้านั้นหลายผู้หลายคนอาจสิแบบ เอ๊ะ อะไรยังไงกับคนนี้สินะก็เลยอยากทำความรู้จักเพื่อนมากขึ้นพี่น้องครับครับพี่เดเด้เพื่อนรักมันบอ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเขาเอิญซื้อจะถึงบอ
แม่นค่ะเดเด้เพื่อนรัก
เออ เอาจังสี่ดีกว่าพี่เดเด้ครับเล่าที่ไปที่มาเนี่ยว่าเจ้าคือผู้ใดจังไหนคือเดมาอยู่กับแพรวพราวแสงทอง
ที่ไปที่มาแม่นบ่ค่ะ ก่อนก่อนสิได้มาอยู่นี่เนาะ
เออ
อ่า เดเด้นี่เป็น influ
อืม
ปกติเป็น influ อ่าก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลง TikTok ปกติค่ะ
อืม
ผู้ติดตามก็พอมีแหน่
อืม
แล้วบัดนี้ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปอยู่หมอลำคณะหนึ่งอันนี้
อืม
อันนี้เอ่ยชื่อได้บ่คะ
ได้เลยว่าเป็นหยัง
อ่าคณะ อ่า เสียงกังวานแม่นค่ะ
เสียงของวานอ่า
บัดนี้มื้อนั้นก่อนที่สิได้มาอยู่นี่ มื้อนั้นก็คือเดเด้นี่ไป ไปธุระอยู่ร้อยเอ็ด หัวหน้าเสียงกังวานก็เลยโทรมาบอกว่าล่ะ อั่น เอื้อยแพรวพราวน่ะเพิ่นมีไลฟ์สด
อืม
ช่วยน้ำท่วม
อืม
อ้ายอยากไปช่วย
อืม
ด้วยความที่เรา เรา เรา เรามักอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็เลยว่าไปติล่ะอ้ายข้อยสิไปรับซั้นดอก ก็ตีรถจากร้อยเอ็ด
อืม อืม
ไปสารคามไปรับ
อืม
แล้วก็เลาก็เลยถามว่าอยากขึ้นเวทีนำบ่
อืม
ใจก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตขอขึ้นหน่อยเถอะเวทีแพรวพราวนะคะ
อืมอืม ซึ่งตอนนั้นก็คืออะยังก็ทำไมชื่อชื่อเราหายไปล่ะ ที่มันเสียไปไหม
อ่า เมลี่ค่ะ
เมลี่ตอนนั้นเมลี่ก็ยังอยู่บ่เออเออ
ยังอยู่อยู่ค่ะ ยังอยู่อยู่ บัดนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาขึ้นเวที stream ไลฟ์สดกับอ่า
อืม
บอสแพรวพราว
อืม
แล้วก็ได้เล่นตลกกับเมลี่ กับฮอตซี่
อืม
กับแม่ยุ้ย
อืม
ค่ะ ได้เล่นตลกด้วยก็ด้วยความที่แบบว่า เดเด้เป็นคือเคยเล่นตลกในผับมาแหน่
อืม
ค่ะก็เลยอาจจะถูกอกถูกใจแม่เลาฮึใดบุ
อืม
และก็อีกอีกเวลาถัดมาประมาณ สามสี่ มื้ออ่าทางเมลี่ก็ได้เสีย
อืม
ทีนี้ก็เลยทางแม่ยุ้ยก็หาคนหาคนมาแทนบ่บ่ทันได้หั้นนะค่ะบ่บ่ทันบ่ทันว่าสิเอาผู้ใดมาแทนบัดนี้ทางบอสแพรวกับแม่ยุ้ยก็เลยคุยกันว่าขอเอาตลกคนนั้นมาซอยได้บ่คนที่ว่ามาเล่นรู้สึกว่าเข้ากันดีอะนะค่ะ
อืม แล้วความความความแปลกประหลาดคือเธอกับเมลี่ก็คือคือกันแห้ง
ก็เลยได้มา คล้ายกัน <laughs> มีคนบอกว่าคล้ายกันมักก็มักเพลงเดียวกัน
อืม
การแต่งตัว
อืม
การกินการเว้าอยู่ในวง
จังหวะจะโค่นหน้าตาไม่ได้ความไกลกันพ่อมันบ่
ค่ะ ใกล้เคียงกัน
อืมอืม แล้วก็จังไดต่อไปเนี่ยก็คือก็เลยก็เลยพอพอผู้อ่ายายผู้จัดการอยู่โทรหาทักหากันเลยได้มาสิบ่
อ่าตอนแรกเลยคือแม่แพ้วโทรหาก่อนเลยค่ะ
อืม
คือเฮาก็ตกใจ ตอนแรกตกใจย้อนเพิ่นโทรหาหัวหน้าสราวุธ
อืม
ว่าหล่าเอื้อยขอน้องมาอยู่นำมาซอยงานเอื้อยว่าทันได้ว่ามาอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม
มาซอยงานเอื้อยแหน่เอื้อยหาคนบ่ได้เอื้อยจักกะจักสิไปหาทางใดมามาตอนนี้คือมันกระชั้นชิดเพราะอีกหนึ่งอาทิตย์มันสิเปิดวงแล้วอะนะค่ะ
อืม
บัดนี้อ้ายเลาก็เลยว่าเอื้อยมั่นใจบ่มั่นใจในศักยภาพน้องบ่อิหยังซี้นะคะคันว่าเอื้อยมั่นใจก็ผมอนุญาตเลยครับอยากอยากอยากเห็นน้องได้เติบโต
อืม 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 อืม
ก็เลยได้มาค่ะ
จากมือนั้นจนมามือนี้แค่บอกว่ามาซอยอยู่จักเดือนแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ตั้งแต่เปิดวงจนฮอดมื้อนี้ซุมื้อนี้ลาก็บ่ได้
<laughs> ฉันเห็นคลิปล่าสุดที่เธอไปขอล่ายายนี่ลุยยนต์วะเออเออไม่ได้ไปไหน
เออ จ้า ลาบ่ได้คันมื้อใดลาปึ๊บคันหัวหน้าไปขึ้นเวทีผับจั่งซี้เลาก็สิขาดขาดตัวอะไรไปสักตัวนะ
อืม
<laughs> คือขาดผู้หยอกผู้ผู้เล่นนำเพิ่นก็
เออ อืม
จักสิลาเฮ็ดหยังจั่งซี้แหมค่ะก็ด้วยความเอ็นดูของเพิ่นล่ะอยากให้เราอยากให้เราได้ได้ประสบการณ์หลายๆประสบการณ์หลายๆเวทีค่ะพี่
อืม อืม ครับ พี่เดเด้ครับจากมือนั้นจนถึงมือนี้พอมาอยู่กับแพรวพราวแสงทองชีวิตเปลี่ยนแปลงไปทางใดดีทิศทางแบบใดดีหรือเปลี่ยนแปลงจังใดดี
ค่ะ เปลี่ยนหลาย
อืมจากแน่ๆคือเห็นคนติดตามมาขึ้น
แม่นค่ะ
อ่ะเปลี่ยนจังใดในมุมของเธอ
คือในมุมของเดเด้คือเดน่ะบ่เล่นเฟซ
อืม
จะเล่นแต่ TikTok เป็นส่วนใหญ่ก็คือจะรับงานรีวิวอะไรในส่วนของ
อืม
TikTok คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคือเด็กเกิดโดยการด่าคน
อืม
ไลฟ์สดด่าคนแหน่กัดหยอกคนแหน่คำคมแต่บัดนี้พอเวลาเรามาอยู่วงแพรวพราว
อืม
ไลฟ์สไตล์ของเราก็จะเปลี่ยนแหน่จักหน่อย
อืม
เพราะว่าหนึ่งฐานแฟนคลับ
อืม
ค่ะฐานแฟนคลับสอง อิหยังหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเปลี่ยนการวางตัว
อืม
แม่นค่ะพี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าเปลี่ยนเยอะไหมก็เปลี่ยน แต่ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมด ก็คือยังอยู่คงสไตล์ของเราเหมือนเดิม
อืม อืม
ค่ะ แต่อาจจะบ่ บ่ได้แบบหวือหวาหรือเลอะเลือนคือแต่กี้อะนะค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มีขอบมีเขต
อืม
มี
อืม
มีกำหนดของตัวเองมากขึ้นค่ะพี่
แล้วความชื่อเสียงเงินทองเนี่ยมันเติบโตขึ้นบ่เพราะมันอยู่
เติบโตมาก
จั่งใดเว้าดู
เติบโตมาก คือก่อนหน้านี้ อ่า เดเด้เปิดร้านอาหารก็ตอนนั้นมันก็มีล้มลุกคลุกคลานเนาะค่ะเนาะ
อืม
จนเริ่มเป็นหนี้เป็นสิน อันอัน
อืม
อันนี้พูดได้เนาะ
ครับเขานั่งคุยกันบอมเครื่องสียาวอยู่เด้อ <laughs> มาเลยมาเลย
ค่ะ <laughs> เริ่มเริ่มเป็นหนี้เป็นสินวันนี้พอเริ่มเป็นหนี้เป็นสินเดเด้ก็เลยได้มีโอกาส
เออ อืม
อ้ายสราวุธนี่ล่ะ ดึงไปเฮ็ดงานต่างประเทศ
อืม อืม
ไปเล่นไปนั่นต่างประเทศไปจอยไปนั่นนำ นำเอื้อยเลาแหน่ บัดนี้ก็เลยกลับมาก็พอ พอมีเงินก้อนกลับมาก็ยังมาถูกอีกรอบสองอีก
อืมอืม
แม่นค่ะ แต่พอมาอยู่นี่ก็คือพลิกจาก จากหลังมือเป็นหน้ามือ ก็คือแสงสว่างมันเกิดขึ้น
อุ้ยขนลุกแทนเลยอ่ะเป็นจังไหนเป็นจังไหนขนลุกจังเป็นจังไหนดี
แม่นค่ะ อันให้เดเด้เว้าตรงตรงเนาะ
เอาบอกเลย
เดเด้มีเงินมาอยู่แพรวพราวแสงทอง มีเงินเติมน้ำมันมาแค่เจ็ดร้อยบาทเอง
ฉันจำคลิปนี้ได้อยู่เออ
ค่ะมีเงินมาพันหนึ่งล่ะก็ก็เติมน้ำมันเจ็ดร้อยเนาะแล้วก็ซื้อซื้ออยู่ซื้อกินจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อืม
ภายในระยะเวลาอาทิตย์หนึ่ง แล้วเดเด้ก็บ่ได้คิดว่า การมาอยู่หมอลำแพรวพราวเจ้าของสิ
เปลี่ยนแปลง
ใหญ่เติบโตเติบโตขึ้นขนาดนี้
อืม อืม
เพราะว่ามามื้อแรก เอฟ ซี ให้การต้อนรับ
อืม
เป็นอย่างดี หรืออาจจะบางคนอาจจะยังบ่ชิน อาจจะยังมี
อืม
เอ๊ะ อิหยังอยู่จั่งซี้แหมค่ะ
อืม มันก็จะมีความแบบเอ๊ะเมลี่บออยู่นะอ่าอ่าอ่า
แม่น อ่า อาจจะมี มีบางมุมมอง มีทักเข้ามาหลังไมค์แหน่ หาเดเด้แหน่ว่า อ่า อยากเลียนแบบเมลี่บ่ เป็นหยังคือต้อง แม่นค่ะ มีหลายหลายอย่าง
เหรอไม่เคยหลุดเลยด้วยนี่
แม่นค่ะ มี มีทักมาหลังไมค์แบบว่าทำไมต้องทำตัวเลียนแบบเมลี่ด้วยทำไมต้องทำแบบนั้นแบบนี้ให้
อืม
ให้มันเหมือนเมลี่ด้วย ทำไมต้องทำให้คล้าย กลัวเขาไม่รับเหรอนะคะ แต่ว่าอยากจะ คือพี่ๆหลายๆคนกะติดตามมาจาก TikTok กับมันอยู่หน้าเฟซเขากะสิมาซอยเดเด้เว้าประมาณว่าคือน้องเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
อืม อืม ฉันไม่ได้เพิ่งเป็นจ้าฉันเป็นมาตั้งแต่โดนแล้ว
เป็นมาแต่โดนเป็นบ้ากับเป็นแต่โดดแล้ว แต่ที่นี่ อ่า คนอาจจะเห็นมุมมองมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งตอนนั้นเมลี่เสียใหม่ๆค่ะ
อืม
แม่ยุ้ยกับคนในวงคันอันใดที่เฮาเฮ็ดคือเมลี่ เพิ่นก็สิถ่ายแบบมันเป็นความทรงจำเนาะ มันเป็น มันเป็นภาคต่อ
อืม
แล้วทีนี้เรา เราเข้ามาเราก็ต้องทำให้มันได้เหมือนเขา ไม่ใช่ว่าเลียนแบบ
อืม
ไม่ใช่มาการมาแทนที่นะคะ บ่แม่นว่ามาแทนที่ แต่ว่าเดเด้เข้ามาคือทำหน้าที่แทนมากกว่า
โอ้ยดีนะประโยคนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ฉันไม่ได้มาแทนทีแต่ฉันมาทำหน้าที่แทน
แม่นค่ะ
ถ้าเกิดเธออยากเมืองไม่เล็กเธอไปเอาไม่เล็กกลับมาสมัยมันกลับมาบ่ได้ไงเออ
แม่น ค่ะมัน มันมาไม่ได้เมลี่เขาก็ยังเป็นเมลี่
ไม่ถูก
แต่ว่าเดเด้ก็มาเป็นเดเด้ใน ใน บทของทำหน้าที่แทนเมลี่
เอ้ยถ้าคิดดีอันนี้ดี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 อันนี้ดี
ทำแมนค่ะ วันนี้กับมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่าตอนนี้ เอฟ ซี ก็คือ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วก็เห็นตัวตนของเรามากขึ้นหลังจากงานวันแรกวันสองวันสามจนซุมื้อนี้ค่ะ
สิบ่เห็นเห็นเอาพี่น้องครับเห็นในจากการที่มุข่อยต้องมาสัมผัสนางนี่แหละอยากมารู้จักนางมากขึ้นพี่พี่เดเดให้มาเอออยากมารู้จักนางมากขึ้นเอาเมื่อกี้บอกว่ามามือแรกมีเงินอยู่เจ็ดร้อยมือนี้มีอยู่เจ็ดล้านไป
ค่ะ ค่ะ ว่าทันฮอดแต่ว่าชีวิตก็ดีขึ้นหลาย <laughs> ก็จะอยากให้อยากให้ฮอด
<laughs>
แต่ว่า อ่า ตอนนี้ก็ดีแล้ว มีเงิน support พ่อแม่มีเงิน
อืม อืม
พาทุกคนกินอิ่มอยู่แซ่บอยู่บ้านก็โอเคแล้วค่ะ
ปิดหนี้ปิดสินหมดไป
ก็อ่ามันเป็นหนี้ระยะยาวค่ะ เราเราไม่สามารถไปตุบได้เนาะจังเช่นงวดรถ
อืม อืม
อีหยังจั่งซี้แต่ว่าเราก็มีแรงทยอยใช้แล้วก็มีเงินเก็บเงินกำอะนะค่ะ
อืม อืม
พอบ่ได้ให้ยากผู้ใดจั่งซี้แหมค่ะพี่แม่นค่ะ
อืม อืม ในฐานะบางคนที่เข้าใจเดเด้แล้วแล้วก็ติดตาม
ค่ะ
support เดเด้เดเด้อยากจะบอกเขาจะอะไรดีเรื่องการเรื่องงานก่อนเดี๋ยวเพราะว่าฉันจะมีเรื่องส่วนตัวอยู่ด้วยเนี่ย
แม่นบ่อ่าในเรื่องการเรื่องงานก็อยากขอบคุณเอฟ
อืม
ซี ไปเวทีใดก็คือถึงเราจะเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของของวงเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นหน้าที่ใดล่ะบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์หรือว่า
อืม นักดนตรีคอนวอย
นักดนตรีคอนวอยพิธีกรหลังฉากหลังม่านแต่ว่า
อืม
เอฟ ซี พยายามที่จะ support ทุกคน
อืม
อันนี้ซึ่งเดเด้ก็ได้รับโอกาสนั้นคือกัน
อืมอืม
บ่แม่นว่าเฮามาเก่ามาใหม่แต่ เอฟ ซี ซุคนเขามาเห็นเฮาแล้วก็อุ๊ยเดเด้เดเด้คือเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งไหมคะพี่
อืม
แม่นค่ะเป็นอีกปรากฏ
ที่ชีวิตเขาไม่ค่อยได้พอเนาะอืมอืมอืม
แม่นค่ะ แม่นชีวิตเฮาก็บ่ค่อยได้พ้อคนที่ว่ามาซื้อนั่นซื้อนี้ให้อันนี้เว้าตรงๆเลยค่ะมาซื้อนั่นซื้อนี้คอย
อืม
support คอยให้ทิปให้มาลัยแบบจั่งซี้หนูบ่บ่เคยเห็นว่าไม่เคยมีเกิดมาในชีวิตยังไม่ได้มีเพิ่งมามีที่นี่
อืม อืม แพรวพราวดิลุยยุยหรือว่าน้องๆในวงที่นำพาเข้ามาอยากจะบอกอีกอย่างก็ขอบอก
ขอบคุณค่ะบ่มีคำใดที่สิเว้าออกนอกจากคำว่าขอบคุณ
อืม อืม อืม
ขอบคุณทั้งผู้พามาหาโอกาส
อืม
ขอบคุณทั้งผู้ให้โอกาส
โอ้ยจะลองด้วย <laughs> เออเออ
แล้วก็ดีใจที่เว้าเว้าอันนี้คือเว้าเว้าดีใจแรงค่ะแล้วก็
อืม อืม
ขอบคุณทั้งกำลังใจพร้อม
อืมอืม
คือขอบคุณซุคน
อืมอืม
บ่ว่าสิเป็นหัวหน้าสราวุธ หัวหน้าสราวุธคือเป็นผู้พามาหาโอกาส
อืมอืม
ค่ะและก็แม่ยุ้ยกับบอสแพ้วนี่คือเป็นผู้ให้โอกาส
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ขอบคุณทั้งหมด
อืม
แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านทุกบ้าน
อืม อืม
เดเด้ตั้งแต่มามาอยู่ที่นี่คือไม่เคยโดน เอฟ ซี ตำหนิเลยสักครั้งในการเล่นบนเวทีมีแต่แรง
อืม
support มีมีแต่ว่าเดเด้เก่งเดเด้ทำได้
อืม
แล้วก็ทำดีขึ้นทุกวันเราก็ดีใจค่ะ ที่เห็น เอฟ ซี เอฟ ซี เพื่อนมักเพื่อนมักในในตัวตนของเฮาจั่งซี้แหมครับพี่
อืม อืม อีกประเด็นหนึ่งล่ะที่นี่อยู่กับแพรวพราวแสงทองอุ้ยมีตั้งแต่ดราม่าเฮาในสมฐานะของสมาชิกวงมันจังได้ดีกับประเด็นเนี่ย
ค่ะ คิดจั่งใดแม่นบ่ค่ะ
อืม คือบ่ไปอยู่หมองอื่นหมองนี่มันมีตั้งแต่ดราม่าสู
อ่า อ่า
กูละเมื่อยนะมึงสินะก็จะบ่
เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ลองมาเผชิญเราก็จะไม่เห็นสิ่งที่สวยงาม แม่นค่ะ ก็คือด้วยความที่เฮาเฮามักเฮามักแพรวพราวแสงทองอยู่แล้ว อัลบั้มตั้งแต่ชุดที่หนึ่งจนฮอดชุด
อืม
ซุมื้อนี้หนูก็ยังร้องได้เกือบซุเพลงอะนะค่ะ
อืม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 
คือเราเราชอบถึงเรื่องดราม่าอันนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาซะค่ะ
อืม
หมู่หนูเป็นเป็นเป็นพนักงานแม่นค่ะ
จิ๊กซอว์ตัวเล็กตัวน้อย
เป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กตัวน้อยทำได้ดีที่สุดคือกำลังใจให้กับหัวหน้า
อืม
และก็ เอฟ ซี ทุกคนเดเดก็อยากบอกว่าถึงถึงดราม่าจะหลาย แต่ว่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี คือเฮากะฮักกันไว้กอดกันไว้กอดกันแฮ่งแน่นเท่าใดแฮ่งแฮ่งเฮาแฮ่งเข้มแข็งมากเท่านั้นค่ะ
อืม โอเคสีเธอต้องขืนบอสฉันคอยอยู่คำถามเนอะ
ยังบ่ทันได้ขึ้นง่ายค่ะ
โอเค ก็คือตอนนี้คือ support กันเนาะเพราะว่าสิเป็นทั้งตัวแพรวพราวเองตัวนิลุยเองหรือว่าตัวน้องเพลงเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่น
ที่เจอดราม่ากันอยู่ในวงหรือรวมถึงสั้นเองที่เป็นคนนอกมาอยู่กับพวกเฮา
แม่น เออ ตอนนี้เดเด้ก็เจอเหมือนกัน
นี่ไง
ขนาด
เออ
ขนาดแบบว่าอันนี้ก็ ก็ ก็เจอเหมือนกันค่ะ
จังใดจังใดของเธอบอกสู่ฟังนะ
ของหนูก็จะเป็นคลิป
อืม
คลิปซึ่งเดเด้ถ่ายมาแต่โดนแล้วล่ะถ่าย
อืม
ถ่ายได้ ได้หลายเดือนแล้ว แต่บัดนี้ก็มี มีทาง เอฟ ซี ที่บางคนเขาอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือยัง ยัง ยังไม่เคยเห็นเรา หรือเพิ่ง เพิ่งมาเห็นเขาก็เหมือนกับว่าเรา เราทำลอกเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
แต่ แต่จืริงๆแล้วคลิปหรือว่าคอนเทนต์น่ะ
ม
หลายๆคอนเทนต์
คลิปไหนวะเธอฉันจำไม่ได้อะ
คลิปถาดห่างค่ะ
อ๋อ
แม่นเดเด้ถ่ายเดเด้โพสต์ตั้งแต่เดือนมกราวันที่ยี่สิบห้า แต่ว่าเพิ่งมาเป็นประเด็นเมื่อวานนี้
เออ อืมประเด็นเรื่องธาตุแท้ธาตุห้างของเขา
แม่น แม่นค่ะถาดแท้ถาดห่าง
อ่าอ่า อืม
กะแต่ แต่กะบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าบ่ต้องนำมาด่ากันได้เพราะว่าปิดคอมเมนต์แล้ว <laughs> บ่ได้อยากมีปัญหากับผู้ใดเนาะเพราะว่าเดเด้ก็มาทีหลัง
เออ อืม
มาทีหลังคอม มาทีหลัง อ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
เธอมาปลายทางเลยดีกว่าเออ
แม่น มามา มาช่วงปลายทางแล้วค่ะ มาช่วง
อืม
อ่า หลังจากดราม่าสู่สิ่งสู่อย่างแล้วก็คือ ขอความกรุณาเนาะให้เดเด้ได้เฮ็ดงานซะ
อืม
ค่ะ บ่ บ่ บ่ได้อันนี้ บ่ บ่ได้ว่าบ่ให้เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่น แต่ว่าเราขอทำงานดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับใครด้วย
อืม อืม
เนาะ
เอาเรื่องงานเรื่องไหนมาพอแล้วพี่น้องครับขออนุญาตเรื่องส่วนตัวได้บ่
ค่ะ ได้ค่ะ
ว่าว่าได้ที่พี่น้องครับนี่แหละคอนเซปต์สวยมักนกตลกมักแดก
<laughs> ค่ะ
แฟนคนหน้าตาดีแห้งจังใดเนี่ยเอาจังใดจักปีแล้วก็คนนี้
เรื่อง เข้าปีที่สี่ที่ห้าแล้วค่ะ
หรอ
สี่ห้า
ชื่อชื่อว่าอะไรนะพี่พี่
เกมค่ะแม่นค่ะ
พี่เกม อันนี้คืออยู่น้ำกันมาสี่ปีแล้วหาปีแล้วสิบ่
แม่นค่ะ
เออเออเป็นไงสถานะความรักสิจดทะบงทะเบียนคือจังเขาเจ้าบอหรือจังไร
คิดว่าอยู่ค่ะ
อืม
บอสก็สนับสนุนเต็มที่อยู่ เพราะเราก็อยากเห็น
อืม
อยาก อยากเห็นทุกคนมีความรักอะนะ
อืม
ค่ะ กะ ก็คิดว่า แต่ว่าก็ขอให้ทำงานตรงนี้ให้ ให้สมบูรณ์แบบ
อืม
ซะก่อน
เป็นจังไดกาแฟคนนี้เป็นจังได
ก็จุนเจือเกื้อหนุนกันครับพี่ส่วนมากเขาสิเฮ็ดให้เรามากกว่า
อืม เออนี่มีแต่คนอีสานเธอเด้
<laughs> แม่นค่ะส่วนมากเขาเขาสิเฮ็ดให้ให้เดเด้มากกว่า
เออมีคนอีสานว่าโอ้ ย เดเดคือแบบมีแบบ คือเขาโอเคพี่เจมส์คือดีมากอย่างนี้นะเข้าใจไหมทุกคนอิจฉาเธอนะทำอาหารก็เก่งด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะเขาเขาเอิ้นเขาให้ฉายา
อืม
ในวงคือสามีของทุกคนเฮ็ดให้เบิดซุคนว่าผู้ใดสิเป็นไข้เป็นหนาว
เหรอ อืม
เป็นอันนี้เราก็สิเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาซุผู้ซุคนจั่งซี้แหมค่ะ
โดยนิสัยเราเป็นแบบนั้นบ่
เป็นค่ะอยู่บ้านก็เป็น
อ่ะแล้วเราอายุหน่อยก็เธอว่าพี่เดเด
แม่นค่ะอายุน้อยกว่าห้าปี
อายุห่างกันจักปี
อ่าหกปีค่ะ
อุ้ยเด็กแฟนเด็กได้นี่
อายุน้อยกว่าหกปีแม่นค่ะเราก็สิเป็นคือใครให้ช่วยอะไรคือทำหมด
อืมอืมอืม
ทำหมดไม่ไม่ไม่ใช่แค่เรา
อืม
ค่ะไม่ใช่แค่เราขอแค่บอก
อืมอืม
เฮ็ดซุอัน
มองจะไหนกับความรักสถานะของการที่เป็นของหมู่เฮา
อืมมองจั่งใดบ่เดเด้ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงาม
อืมเธอตอบนางงามบ่นี่
บ่ บ่ค่ะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมื้อใดที่เราเจอปัญหาคันเราหันมาเห็นคนที่ฮักเราบ่บ่แม่นว่าแต่แฟนเดะค่ะ
อืม
ทุกคนนะที่ที่รักเราเมื่อเราเจอปัญหาหรือเจอมรสุมแต่เราหันกลับมาเห็นความรักอะมันจะสดใสขึ้น
อืม
แม่นค่ะพี่หนูอันนี้หนูเชื่อ
อืม อืมอืม
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตหนูก็มีเขาล่ะเป็นเป็นคนช่วยดึงกันไปบ่แม่นว่าเราหาหาอั่นมามามีชื่อเสียงในในโซเชียลแล้วจั่งมามีเขาบ่แม่นค่ะ
อืม อืม
อยู่นำกันตั้งแต่เฮ็ดงานค่าแรงวันละสามร้อยนำกัน
เหรอ
แม่นค่ะอยู่นำกันสู้มานำกันจนอั่นตั้งแต่ร้านมีร้านตำบักหุ่งก็จนมาเปิดร้านอาหารใหญ่ก็จนมามีชื่อเสียเสียงในอ่า
อืม โลกออนไลน์อืม
TikTok แม่นค่ะโลกออนไลน์ก็อยู่นำกันตลอดแต่เขาจะบ่ค่อยอันนั้นมันมีช่วงนี้ล่ะเลาออกกล้องดู๋
อืม เอาอีหลีเห็นดู
อ่ามันมีช่วง
เห็นจากพี่เดเด้ด้วยเห็นจากตัวพี่เจมส์ด้วยสินะเออก็คือ
ค่ะเดี๋ยวนี้เลาก็เริ่ม
เราเป็น content creator
แม่น
มันมีรายได้เนาะ
เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้เออทุกคนมีรายได้แล้วตัวเองน่ะยิ่งอยู่ใกล้ชิดแบบ
อืม
จั่งซี้แหมค่ะก็อยากอยากให้เลาแบบอยากให้เลามีรายได้เสริม
อืมอืมอืม
เพราะว่า
มุมมองในการ support เรื่องความรักของกันและกันพี่เดเด้เห็นจังไดดีวะ
ค่ะ มุมมอง
ถึงจะแบบอยู่น้ำกันในแบบโดน
จริงๆแล้วเกมเคยพูดไว้คำหนึ่งซึ่งเดเด้เนี่ยฮักเขาญ้อนคำนี้คือมีเหตุการณ์หนึ่งที่เพื่อนเพื่อนของเดเด้อะแฟนเขาซื้อทองมาเซอร์ไพรส์แล้วพวกเดเด้ก็คุยกันแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรนะครับพี่ไม่ได้คิดอย่างไรก็เลยคุยกันว่าเธอดีเนาะอันหมู่อันนั่งมีแฟนซื้อ support อีหยังสิมีแฟนซื้อทองซื้อหยังให้บัดนี้ก็เลยได้มีโอกาสขี่รถไปส่งหมู่
ๆอืม
เออบัดนี้ตอนกลับมาเราก็เลยเว้านำเราคำหนึ่งว่าถึงฉันสิบ่มีเงิน support เธอฉันบ่มีทองให้เธอแต่ฉันมีแรงกายของฉันนะฉันพร้อมที่จะ support เธอว่าบ่ให้เธอเมื่อยซึ่ง
อืม
ซึ่งมันเป็นคำที่ว่า อ๋อ เออ นี่ล่ะ คนที่เขาฮักเรา เขาอยู่นำเรา
อืม
คือตอนนี้เดเด้อาจจะมีรายได้ ราย รายได้หลายเนาะค่ะเนาะ คือเขาก็ทำงานก็ส่วนของเขา แต่เราทั้งคู่ก็ support กันค่ะ
อืม support กันที่สำคัญที่สุดเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าเกือบจะใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเลยก็ว่าได้ บ่ได้ว่าผู้นั้นหาได้น้อย
อืม
ผู้นี้หาได้หลาย ซึ่งสิ่งที่เราไม่ได้ทำ เขาเป็นคนทำแทนเรา
อืม
อืม แล้วเราก็ต้องเติม เติมในสิ่งที่เขาขาด
อืม
ค่ะ แค่นั้นพอชีวิตมีความสุข
กำลังจะบอกสิว่านอกจาก support เดเด้แล้วรบกวน support แฟนเดเด้ด้วย
<laughs> มีให้ เอฟ ซี ให้
เจอเจอจังไหนจังไหน
ให้ บางที เอฟ ซีมาเห็น
ล่าล่าสุดคือปอนเงินให้เธอแล้วก็ฝากให้แฟนเธอ
แม่นค่ะแม่นให้
เหรอโอ้ยเลิศเลิศเลิศ
ลางเทื่อก็ให้มาลัย ลางเทื่อก็พาไป
เออ
ล่าสุดนี่คือ เอฟ ซี พาไปเลี้ยงอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเดเด้ก็บ่เคยกินเด้กับพาแม่นค่ะ
อืม เหรอ
เดเด้บ่เคยกินอาหารญี่ปุ่นอิหยังซี้เสียกินบ่เป็นค่ะ
อืม
เลาก็พาอั่นไปกิน เอฟ ซี เพิ่นพาไปกินเพิ่นก็เลี้ยง
เออเออเออ
เลี้ยงทั้งพี่เกม แล้วก็มีของมาฝาก
อืม อืม
มีขนม มีอะไรมาฝาก ดีใจค่ะดีใจหลาย
ครับ เอามือนี้เดี๋ยวคุยกันครับพี่เดเดครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวคุยกันเราเห็นแววต่างความสุขเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานกับมีความสุข
ค่ะ ค่ะ แม่น
การเงินกับ happy ความรักกับครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยทุกมันพร้อมอีหลีเดเดเดตอนนี้
<laughs> ก็ถือว่าเจ้าของมาอยู่ในที่ที่ดี แล้วก็โชคดีกับชีวิต
อืม อืม
อยู่ค่ะ
เนาะ
ถึง ถึงจะบ่ได้แบบคือผู้อื่นหวือหวา แต่ว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะแม่น
อืมเอาสุดท้ายนี่ฝากบอกแฟนคลับแฟนเพลงทางขับไลน์ทีวีให้แหน่ฝากติดตามเดเดเพื่อสิได้มีผลงานอื่นๆหรือเปล่าออกเพลงเองหรือเปล่าหรือจังไหน
ค่ะ <chuckles>
ขอได้ห่างขอได้ห่างได้แล้ว
เออค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ อาจจะ อาจ อาจจะรอท่านผู้ใหญ่
อืม
เพราะว่าก็ เรา อยู่ตรงนี้เพิ่น เพิ่น support อยู่แล้วเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือขอกำลังใจค่ะ ขอขอกำลังใจ
อืม
ขอกำลังใจ ขอ แล้วก็ขอให้ทีมงานด้วยค่ะ ผ่านอุปสรรค ผ่าน อ่า ทุกดราม่าค่ะ ผ่านทุกดราม่า ผ่านอุปสรรค แล้วก็ขอให้แฟนคลับแฟนเพลงเข้าใจในตัวศิลปินทุกคน บ่ว่าสิ บ่แม่นแค่เดเด้ค่ะ ทุก ๆ คนที่อยู่ในวง ทุก ๆ คนที่ทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออพี่น้องครับผมไม่รู้หรอกว่าตัวตนแท้จริงพี่เดเด้เป็นแบบไหนแต่ว่ามันเดคุยเทือแรกแล้วก็อยากรู้จักนางมากยิ่งขึ้นสัมผัสได้เลยว่าเป็นคนที่คิดบวกอยู่คนหนึ่งเป็นคนที่พร้อม support คนอื่นเหมือนกันคืออาจจะเป็นคนที่เคยได้มาแล้ววันนี้ฉันมีโอกาสแล้วฉันก็อยาก support กลับไปประมาณนี้แหละเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
เดี๋ยวมีโอกาสต่อไปเดี๋ยวมาอัปเดตกันพี่น้องครับอาจจะเป็นเรื่องผลงานเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัวถ้าเกิดมีประเด็นใดได้เจอเล่าเดี๋ยวมาคุยกันต่อวันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ